แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย แก๊ส โซฮอล์ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ปรับลด สามสิบ สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ตีห้า เป็นต้นไป ดีเซล B เจ็ด ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล B สิบ ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล B ยี่สิบ ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสี่บาทหก สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาทห้าสิบหก สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบหกบาทหกสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบหกบาทสิบห้า สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบหกบาทสามสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทแปดสิบแปด สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบห้าบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทสี่ สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสี่บาทสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ปรับลด สามสิบ สตางค์